สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ FC แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค พ่อจ๋าลูกจ๋านกพงศกร น้องอ๊ะอายสกุณาพรที่น่ารักทุกท่าน หลายมื้อเลยที่แอดบ่ได้มาทักทายกับพี่กับน้องค่ะ ได้แต่ลงภาพบรรยากาศ ช่วงที่แอดได้ไปชมด้านหน้าเวทีมาให้ FC แฟนคลับทุกท่านได้รับชมกัน มื้อนี้แอดได้นำบรรยากาศเก่าๆ รวบรวมมาให้ FC แฟนคลับได้ชมกัน กับการที่แอดได้ไปด้านหน้าเวที เป็นบรรยากาศเดิมๆ แต่ก็ยังมีความประทับใจให้เฮาได้ชม ได้ชื่นอกชื่นใจและมีความสุขกันค่ะ อาจจะเป็นคลิปเดิมๆ แต่ว่าแอดได้รวบรวมหลายๆ บรรยากาศมาให้ได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หวังว่า FC แฟนคลับคงสิชมอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชม ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ
สาธุ
สายแน่นเรา ให้โชคข้างสาวแฟนอยู่บ้าน ผลงานเพลงสุดท้ายค่ะ
จำหลานได้บ่ อีน้อยๆ คนดื้อของยา ที่เคยเว้าว่า ใหญ่มาอยากเป็นนักร้อง มื้อนี้ฟ้าเพิ่นได้ยินเสียงใจเฮา สอง
จะเป็นเก่งเก่งโอ้ยจะเป็นอ่อนซ้อนดี
จังมาจูมา จ้อง ดึงขึ้นจากหลุมควา
ผู้น้อยน้อย
มจน มาในคราบคน ผู้เป็นพ่อพาต่อทางฝัน สอนเฮียนเขียนอ่านเบิ่งแยงพาปูพา
โอ้ยอยู่ร้อยเอ็ดนะ
หมด
โอ้ยหลาคน
ให้ชีวิตใหม่ มอบวิชาอาชีพเลี้ย
จะเป็นเก่งเก่งโอ้ยจะเป็นอ่อนซ้อนดี
งตน ให้เดินบนถนน เส้นทางที่ใจ
ผู้น้อยน้อย
ใฝ่ฝัน หลานยางามบ่ ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่ว่าฮู้กับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจให้หลานไปสู่ความฝันดนดนเด้อยา หลังคาเฮือนหัว ป่ามันที่ลานโต ใหญ่ เจ้าบองเติมใจ ผ้าใบ บังฝนตกมา หลานสิเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า คันมีวาสนาได้เป็นศิลปินสิซื้อสิ้นตรงงามๆมาฝากยาเด้อ หลานยางามบ่ ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่ว่าฮู้กับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแห่งใจให้หลานไปสู่ความฝันดนดนเด้อยา หลังคาเฮือนหั ว ป่ามันที่ลานโต ใหญ่ เจ้าบองเติมใจ ผ้าใบ บังฝนตกมา หลานสิเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า คันมีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อ สิ้น ตรงงามงามๆมาฝากยาเด้อคันมีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสิ้น ตรงงามงามๆมาฝากยาเด้อ